ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้พบกับบาบาทไทยอินดี้ครับ ขออนุญาตมื้อนี้พาพี่พาน้องมา
B เป็น
เบิ่งมาชมนะครับ บรรยากาศการส่งมอบครับพี่น้องนี่นะครับ มันปลาขาวครับ
มีเป็นมี R เนาะ
ส่งมอบ 5040D นะครับ เป็นกวางเขียวจอห์นเดียร์ 5040D 40 แรงม้าครับ
ใส่หนึ่ง
อันนี้เป็น นะครับโปรโมชั่นเงินสดนะครับ เงินสด 640,000 บาทครับพี่น้อง อุปกรณ์พร้อมกัน 3 อย่างครับ รถใบมีดดันดินพานพ่วนโรตารี่นะครับ พร้อมเสร็จนะครับของแถมจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง เต็มรถ6ล้อจะไม่มีหมองนั่งนะครับ แถมมานะครับ บรรยากาศนี้กำลังแนะนำครับ จะได้แนะนำเพิ่นนะครับ นี่ครับรถไถอินดี้ครับ สโลแกนเพิ่นนะครับ
สี่
สติ๊กเกอร์รถไถอินดี้
อยู่ประมาณเกียร์
นี่ครับ 5040D นะครับพานที่ใส่จะเป็นพานของ CMT ครับ พาน6นะครับ CMT ใส่พานเดียวกันกับ50แรงม้าครับ ตัวนี้ กำลังแนะนำอยู่กำลัง
งานยังไงก็จะเล่น
นี่ครับมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่
B นี่ B น่าจะใส่ได้ประมาณ B หนึ่ง
27นะครับ เอ้ย28ครับ28มีนาคมพุทธศักราช2564ครับ มื้อนี้มื้อสันวันดีเลิกงามยามดีครับมื้อนี้ มาส่งมอบ จอห์นเดียร์ 5040D 40 แรงม้าครับ นะครับ จุดแต่งของแถมจัดหนักจัดเต็มครับ
คือเกียร์ถอยนี่
แถมเกียร์2ลังเลยมื้อนี้นะครับ
B พี่เห็นบ่ครับ
พิเศษให้เลยนะครับ
ใส่หนึ่ง มันจะเป็นเกียร์หนึ่งอยู่ทั้งนี้ เขาจะเดินขางนี้ว่าอันหาเกียร์ถอย เกียร์นี้เขาว่าทั้งเขามันก็ยังเป็นเกียร์หนึ่งอยู่ถอยเกียร์หนึ่ง ถอยซ่า ต้องมาเขาไปเกียร์สอง
พี่น้องเพิ่นเบิ่งมาเบิ่งมาชมหลายครับบุญ นี่คักว่าซั่นนะครับ นะครับ อันนี้ ลูกค้าเพิ่นนี่นะครับสั่งจองแต่เดือนมกรานะครับ ผมรอรถมาจนฮอดเดือนมีนา ต้องขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ ผมที่ ได้ นะครับ ให้ความไว้วางใจนะครับ ของบาวบาทรถไถอินดี้นะครับที่ได้สั่งจองแล้วก็เลือกรับเลือกการใช้บริการของบาวบาทนะครับวันนี้มาส่งมอบ ถึงที่นะครับ ผม บาวบาทก็ดีใจนำครับเป็นลูกค้าได้รับรถนำแล้วนะครับ ซื้อเงินสดเลยนะครับ
ถ้าต้องเขา B
ประมาณนี้นะครับกำลัง
อะไรหนึ่งไล่สองไล่หนึ่งไล่สองนี่มันไล่ได้มันอยู่รถขางนี้แต่ว่าเขาคอยแต่ว่าเขามันตกเขาดัน
แนะนำนะครับ แนะนำ กำลังแนะนำนะครับ จักหน่อยจะไป นะครับ แนะนำวิธีการไถนะครับ ออกกันอยู่ตรงหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิปตัดไปสำหรับพี่น้องนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนๆนะครับ ก็ก่อนอื่นพี่น้องสิได้ก่อนที่จะไปเบิ่ง ไปชมกันนะครับ ในกระบวนการหรือการ ทำงานนะครับของ 5040D นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณพ่อพองนะครับขออนุญาตบ่เอ่ยนามสกุลนะครับ พี่น้อง คุณพ่อพองนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็
นี่เขาเล่งครับเขาเล่งเลยเต่ามันสบาย
เลือกรับการบริการของบ่าวบาสรถไถอินดี้ครับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ
เขาเล่ง
คุณพ่อนะครับ แล้วก็ขอให้ท่าน กิจการนะครับ รุ่งเรื่องนะครับ ร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมนะครับ
10 เมตรนี่เขาเปิดตรงนี้มันตีแบบ
ประมาณนี้
ตัวนั้นแม่งเขาคิดว่าเป็น
นี่ครับสปอตไลท์
อ๋อตัวนี้เป็นของสปอร์ตไลท์ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสปอร์ตไลท์ครับ ตัวนี้ก็คือ มันต้องเปิดไฟยังติด เห็นปะ มันถึงไหมครับมันติดบ่ มาติดเลย ติดมันดาวบ่ครับดาวพี่นะครับเนาะมันต้องเปิดไฟครับยังติด เอามาเปิดไฟกับบ่ติด นี่ครับเปิดดี สวิตช์ตัวนั้นอยู่เป็นของตัวนี้เป็นตัวของผม เห็นบ่ครับ ตัวนี้มันต้องเกี่ยวกับตัวนี้ตัวนี้ตัวมาจากกัน
ประมาณนี้ครับ
ข้างบนครับมัน
แนะนำการใช้งาน โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับกะสี
นี่
แต่พาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อุปกรณ์เพิ่น3อย่างเนาะโรตารี่เพิ่นจะอยู่อีกหม่องหนึงนะครับกับคลิปนี้ จะได้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปต่อไป ไปพ้อกันอยู่ทุ่งนาครับ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ บ่าวบาสรถไถอินดี้ขอกราบสวัสดีครับ
สมมติว่า